สอง โอลิโกแซคคาไรด์นะคะ คาร์โบไฮเดรตนักเรียนแบ่งตาม ขนาดของโมเลกุลนะคะ โมโนแซคคาไรด์แล้วก็อันที่สองก็เป็นโอลิโกแซคคาไรด์หมายถึงโมโนแซคคาไรด์ตั้งแต่ โมโน หมายถึงโมโนแซคคาไรด์ตั้งแต่สองถึงสิบโมเลกุลจับกันด้วยพันธะไกลโคซิลิกบอนด์นะคะ เพราะฉะนั้น โอลิโกแซคคาไรด์ถ้าประกอบด้วยโมโนแซคคาไรด์สองโมเลกุลขึ้นไปเราก็เรียกว่าไดแซคคาไรด์ นะคะหรือน้ำตาลโมเลกุลคู่ นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำตาลโมเลกุลคู่ที่เรารู้จักกันดีก็คือพวกมอลโตส พบในพวกข้าวมอนนะคะผลผลิตในการย่อยแป้งซูโครส นะคะน้ำตาลที่ใช้ในการประกอบอาหารก็คือซูโครส แล้วก็แลคโตสแลคโตสจะเป็นน้ำตาลในน้ำนมนะคะ ก็คือประกอบด้วยโมเลกุลของโมโนแซคคาไรด์สองโมเลกุลขึ้นไปเพราะฉะนั้นโมเลกุลก็จะเป็นไง ใหญ่ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะของ อะโมโนแซคคาไรด์นะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูนักเรียนโอลิโกแซคคาไรด์ที่ประกอบด้วยโมโนแซคคาไรด์สองโมเลกุลขึ้นไปนะคะเราเรียกว่าไดแซคคาไรด์นะคะหรือน้ำตาลโมเลกุลคู่สูตรเคมีก็จะเป็นอะไร ซี สิบสอง นักเรียนดูอันนี้นะคะ C เท่าไหร่ ซี สิบสอง นักเรียนดู นะคะ ก็จะก็คือประกอบด้วยกลูโคสเท่าไหร่สองโมเลกุลขึ้นไปนะคะมาเอามา ต่อกัน นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ อย่างกลูโคส ซี หก เอส สิบสอง โอ หก ใช่ไหมนักเรียนดูอันนี้นะคะ ซี สิบสอง X เท่าไหร่ยี่สิบสอง นะคะก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ โอลิโอลิโกแซคคาไรด์นะคะก็คือประกอบด้วยโมโนแซคคาไรด์สองโมเลกุลเราก็เรียกว่าได แซคคาไรด์นะคะหรือน้ำตาลโมเลกุลคู่นั่นเองนะคะ นักเรียนอ่านเกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตนะคะก็จะมีการแบ่งออกเป็นสามตัวด้วยกันนะคะนักเรียนเราเรียนเกี่ยวกับอะไรแล้วโมโนแซคคาไรด์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งนะคะนักเรียนเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งเราก็จะมาดูเกี่ยวกับ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวโมเลกุลคู่แล้วก็โพลีแซคคาไรด์พวกนี้นะคะโพลีแซคคาไรด์ว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งค่ะ